นี่พี่น้อง ทางลอดมานะคะ นี่หน้าผาข้างล่างนะคะ โอ้ยสวยงามหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เอาสวยๆงามๆมาฝากนะคะ เบิ่งแน่
มาแม่สามสี่นะมา
สวยงามมากค่ะ
มาสามสามเลยละมา
สวยงามมากค่ะ
พร้อมนะครับหนึ่งสอง
อืมสวยงามมากพี่น้องจ๋าเพิ่งดูเนี่ย ถ้ำนาคีมานะคะใครที่ยังไม่มา สวยงามมากค่ะ
สอง
มันมีไม่เห็น
หนึ่งสอง ขอไกลๆหนึ่งสอง โอเค
สวยงามมากนะคะ
สวยทุกท่าน
ยกมือหน่อยครับเอาขวาไปทางซ้ายเอาเอาเอาขาไปทางนี้
เอาผู้ใดผู้ใหญ่น่ะ
ขอโทษไทยดูบ่เป็นมันจะบอกได้ใช่ไหม
เออบ่เป็นหยังดอกเอาเลยตามสบาย
สี่สาวหั่นเด้
บ่
ทุกคนนั่ง
โอ้ยสวยงามมากค่ะพี่น้อง
คล้ายๆเหมือนเสียง
ดูความสวยงาม
จ้อง
สวยมากค่ะ
เพิ่นก็อยากได้ให้
โอ้ยไล่ทางอ้อมเลยขอคนเดียวพอนะ
มีการไล่ทาง
เออ สวยมากค่ะ
ขอคนเดียว
ลืมออกก่อนเพิ่นมาเพิ่นอยากได้ผู้เดียว
ต้นไม้ใหญ่นะคะ
ขอครึ่งตัวก่อนนะครับ หนึ่งสอง โอเคผมขอ
ต้องต้องฟ้าวลูก
โอ้ยสวยสวยสวย
คิวพี่พี่สาวจะเอาพ่อหรอบ่เพิ่นไหนทำได้แล้ว
เต็มเต็มตัวนิดนึง
สวยมากค่ะพี่น้องจ้า
งามพอมันเห็นใจ
น้อเห็นเป็นแท่นโอ้ยเป็นฐานดีหายงาม
โอเคครับ
อันไอคออันนี้มาจ้ะ
ได้ครับได้ครับ หนึ่ง